นะสองเหรียญเลยนะไม่มีอะไรด้านนี้ก็ไม่มีอะไรดูนะดูไม่มีอะไรไม่มีอะไรมือแกก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวดูนะ ใส่เข้าไป นะ
อืม
ปึ๊บหายไป ด้านนี้มั้งนะ
อืม
หายไป
อืมอ่ะย้ายจากข้างนี้ไปข้างนู้นดิ
โอเคดูนะข้างนี้ใช่ไหม
อืม
ข้างนู้น
อ่ะมีไหม อ้าว
ฮะ
อ่ะอยู่ข้างนี้ย้ายไปข้างนู้นดิ
โอเค
อ่ะอย่าเปิดอย่าเปิดดิ อืม โอเค
เราจะเราย้ายข้างนี้ไปข้างนู้นใช่ไหม
เออ
ชึบ โอเคป้าป้า